ป๊าดพี่น้องรถเต็มไปเลย รถเต็มไม่มีที่จอดแล้ว ป๊าดรถก็กระจอดทั้งผุน เอา สู่สู่เฮา มาแท มาทางกทมไม่ค่อยมีอะไรถ่ายเด้อพี่น้อง แม่รถเต็มหมดเลย ใครออกก็คือเสียสิทธิ์เลยนะครับ ใครออกก็คือเสียสิทธิ์เลยครับ สุดยอดเลยครับ โอ้รถมันเยอะ ไปนาบมาแม่
ยังห้อยๆมา
เหลือตัวน้ำบ่อาบเนาะเสื้อตัวเก่าอยู่แหม
ฟ้อนมาแต่พุ่นดัน
มองนี่น่าสิให้เฮาเนาะมองนี่ก็ได้เนาะ มองนี่ไหม
ไอ้ยังไงว่าเศร้าแล้วเจ้าเขาจะสิให้แม่
เอาติ ต้องเศร้าเนาะโอ้ เงิดล่ะ
พ่อจักบาท
เนาะ เอาสู่ต่อไปพี่น้องเฮา มันไม่ใช่อ่า หมอลำซิ่งนะครับหมอลำตรงนี้เขาก็ไม่ให้นะครับ ตรงนี้ให้ให้ให้แค่ตรงนี้นะครับ
มาแล้วช่องผู้ใหญ่กันชัย
กำลังเตรียมความพร้อมครับ อันนี้ตั้งเวทีค่ำนิดนึงครับ แต่ว่าก็เหมือนเดิมครับ สนุกเหมือนเดิมครับ จวดเหมือนเดิมครับ จวดเหมือนเดิม โอ้แดด ไป บ้านเนี่ย ย่ำคำคำมากเนาะ รถศิลปินมาไม่หมองจอดไป อ่า ฮะ เต็มหมดแล้วไม่มีที่จอดเลย เต็มหมดแล้วเด้
เวลาจอดใส่
จอดไกลๆขั้วพุ่นล่ะ
ขั้วอยู่ใส่
ว่าอยู่รถบัส
มันไม่หมองอยู่เนาะแต่นี่เขาก็ไล่หน้าไล่หลัง
ไล่ตัวเขาก็จมมาข่อยอยู่นี่แหล้ว
เออ เสร็จแล้วเหลือง เจ้า ยืมตังค์หน่อย รู้ร่างใจครับพี่น้องครับ เอาพอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องครับ เพื่อจะกินอัน ถ้าต้มไก่เนาะต้มส้มข้อยมักเอาน้ำมาใส่ละ
น้ำร้อนๆเนาะ
เอาเอาแล้วเอาข้าวเหนียวลงแซ่บแซ่บ
จานอาจารย์
ต้มไก่บ้านเนาะ
แม่นี่ข้าวต้ม
ต้มส้มไก่บ้าน
ต้มส้มอย่างดีเลยไตไก่เลย
เดี๋ยวเขาลงแสเดี๋ยวนี้
เอาข้าวเหนียวลงอู้สดแซ่บแซ่บ จักหน่อยไปเฮ็ดกิน อ่ะพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องอยู่ดีมีแรงสุขสุขคนครับ สวัสดีครับผมมาเด้อพี่น้องมาม่วนนำกันมื้อแลงครับ ครับ